เรียบร้อยเห็นแล้วแถเอาโน่นนะขาวๆขึ้นไปนะ
คนสองเล
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาหานั่งพุ่มนะครับ หานั่งพุ่มแถวแม่น้ำปราจีนนะฮะ นี่ครับ พุ่มของเรานะ เราได้เตรียมเอาไว้แล้วนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราจะนั่งพุ่มตรงนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศ แถวพุ่มนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะแหวกตรงนี้ ก็จะแหวกนิดๆหน่อยๆนะแค่พอเอาปืนสอดเข้าไปได้นะครับ ถ้าแหวกเยอะเดี๋ยวปลามันเห็นนะ นี่ครับ น่าจะมีปลาแรดเข้านะตรงนี้ น่าจะมี นี่เดี๋ยวผมไป ตัดกิ่งไม้มาโปะ แถวๆตรงนี้หน่อยนะเดี๋ยวโปะตรงนี้หน่อยกันให้แม่มันเห็นเรานะเดี๋ยวเราจะยิงดังรูนี้นะ เราทำที่แอบเราเรียบร้อยแล้วนะ เราก็อ่อยอาหารไว้นะ อาหารที่ใช้นี่เป็นอาหารปลาดุกนะ อันนี้ใช้ยางเส้นเดียวพอนะระยะไม่ไกล เราก็จะสอดปืนไว้ตรงนี้นะ ได้ยินเสียงแฟนก็บอกได้ปลาแล้วนะอุ้ยปลาอะไรวะเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่รู้จักว่ะไม่รู้ปลาอะไร ไหนโชว์ดิ เนี่ยไม่รู้ปลาอะไรนะเนี่ยแฟนก็ได้ <laughs> ผมยังไม่ได้ทำพุ่มนั่งเลยแฟนมาตกได้ปลาแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้ไม่อดแล้วได้กินแล้ว <laughs> ดีนะ <coughs> เรียนวิชาลูกเสือมานะ <laughs> สลับบัวสลับบัว ดีไหมดีไหม
อุ้ย เอาไหม เอาไหม
<laughs> ทำไม่เป็น
ตัวใหญ่เกินเอาไหม
เอาเลือกตัวอื่นตัวใหญ่มันเอาตัวเท่าๆกันอ่ะ <laughs> คนไม่เคยเข้าป่านะครับนี่ <laughs> พลิกพลิก วันนี้กินปลาขี้ก้างไปก่อนนะผมยังยิงปลาไม่ได้นะ <laughs> เอาปลาที่แฟนตกได้ไปทำก่อน หอมแล้วครับตอนนี้ น่าจะใกล้จะสุกแล้วนะเริ่มหอมแล้วครับผม นี่ แต่เราจะหุ่นไปอีกหน่อยนะครับ ไฟมอดพอดีนะ <laughs> ฝึกไว้ครับฝึกดำรงชีพเอาไว้ เผื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่3นะ <laughs> เราต้องอยู่กับธรรมชาตินะครับฝึกการดำรงชีพนะครับผม นี่ครับผม สุกเรียบร้อยหอมแล้วพอดีถ่านไฟหมดพอดีเลยเดี๋ยวว่า พอเราทำเสร็จแล้วเราต้องดับไฟด้วยนะเนี่ยเอา ดับไฟหน่อยเอาน้ำดับไฟหน่อย ดับไปทั่วเลยนี่ครับเราต้องดับไฟนะเพื่อความปลอดภัยนี่ โอเค เรียบร้อย โอเคครับนี่ ปลาของเราหอมมากนี่ นี่ครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ นี่ครับให้แฟนแกะปลานะ อย่าว่าแต่ทำเลยนะแกะยังแกะไม่ออกเลย <laughs> นี่เราต้องฝึกเอาไว้นะ เราจะดำรงชีพนะเผื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่3นะฮะ ตัวหนุ่ยไปดึงฝั่งเล็กสิครับ <laughs> โอ้โหดูเขา นี่ โอ้โห งามเลย <laughs> นี่ โอ้โห ดูนะครับนี่ปลาของเรา นี่กับข้าวนะเรามีหมูทอดมาจากบ้านนะเตรียมมาก่อนเผื่อไม่ได้ปลา <laughs> นี่ครับมีข้าวสุกมีน้ำจิ้มแจ่วนะ นะครับผม เดี๋ยวเราลองชิมดูนะ นี่ครับ แม่ นะครับดูเนื้อดูเนื้อ นะครับ โอ้โห เนื้อขาวหอม นี่ครับ นี่เนื้อ นี่เราชิมน้ำจิ้มนะฮะ รสชาติอร่อยครับ แจ๋วเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยนะครับ เก็บอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราย้ายหมายดีกว่านะ เจอนะครับเจอปลาแรด ตัวหนึ่ง สักประมาณโล นึงได้ผมกะว่า รอยิงตัวใหญ่ก่อน รอตัวใหญ่ เปิดตัวใหญ่มา ปรากฏว่าหายหมดเลย ส่วนไซโลก็หายไปด้วย <laughs> อดเลยแต่เราย้ายหมายดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บของครับ นั่นนะปลาสลิด เยอะนะครับแต่มันก็มีตัวเล็กบ้างใหญ่มากนะ มันไม่กินเหยื่อนะครับแฟนตกได้ปลาหมอ แฟนตกปลาหมอได้แต่ปลาสลิดนี่เราไม่ได้เอาเหยื่อไอ หมูมันหมูมานะ <laughs> แต่ปลาหมอนี่มันกินกุ้งสลิดมันไม่กินหย่อนแล้วมันไม่ยอมกินกุ้งนะ ตัวใช้ได้นะเนี่ยมันเป็นคลองข้างทางนะเนี่ย นู่นยาวสุดเลยเป็นคลองเลียบทางนะเนี่ย ทางเส้นเนี้ยเส้นอะไร เส้นอะไรวะเนี่ย เส้นแต่วัดอะไรอะไรอะไรโลกโลกสักอย่างเนี่ย <laughs> เนี่ย เยอะเลยนะเป็นปลาสลิดแต่ต้องคัดไซส์ยิงเอา คลองเส้นนี้มันค่อนข้างจะรกนะถ้าเกิดตรงไหนที่แบบ มันมีช่องมีอะไรพวกนี้จะมีปลาเล็กๆมาขึ้นนะ พวกปลาสลิดนี่อร่อยนะแล้วก็ เลย จะลองยิง ดูว่าจะได้กี่ตัว น้ำใสมากเลยน้ำใสมาก มองเห็น ถึงดินเลย เนี่ยไปดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ยิ่งใสนะ เนี่ยครับ ฝั่งอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอช่อนแน่เลย ไม่ทันได้มองเมื่อกี้ ถึงต้องบุ๊บเลยตรงนู้นนะฮะ เนี่ยน้ำใสมากเลยครับ โอ้ยช่อนแน่เลยเมื่อกี้ชายาดังบุ๊บ <laughs> น่าจะตกใจผมแน่เลยทีนี้ อีกแล้วปลาอะไรไม่รู้โผล่หัวขึ้นมาเมื่อกี้ โอ้โห ปลาบู มันเลอะ อู้ <laughs> ตัวมันเริ่มเลยปลาบูเข้าหัว เนี่ย โอ้โห มาแอบโผล่หัวผมนึกว่าปลาตัวเล็กเมื่อกี้ตัวนี้ใช่ปลาบูหรือว่าปลาอะไรวะเนี่ย หรือว่า กระสงเหรอไม่รู้จักว่ะ นะปลาอะไรวะ <laughs> ไม่รู้ปลาอะไรเนี่ย โอ้ มันเห็นปลายปากนิดๆเลยนะเมื่อกี้ผมนึกว่าปลาตัวเล็ก ก็นึกว่าเป็นพวกปลา ไอ้อะไรนะ พวกปลาสลิดมันเป็นโผล่รูหัวมาจากชายหญ้า เนี่ยเก้าหัวกระเบ้งเลยเนี่ยมันเห็นโผล่หัวมาก็เลยยิงหัวกระบาลเลย <laughs> ปลาอะไรวะ โอเคครับผมเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนไม่รู้ปลาอะไรนะ <laughs> เนี่ยครับมันมีปลาสลิดนะฮะ ไม่รู้เห็นป่ะนะครับไม่รู้มองเห็นป่ะ มันมีปลาสลิด เดี๋ยวเราจะยิงปลาสลิดด้วยนะ เดี๋ยว จะเอายางออกเส้นหนึ่งนะครับ เอายางออกเส้นหนึ่ง โอ้โห PE 100ด้วย <laughs> ขี้เกียจไปเปลี่ยนแล้วที่รถยิงตั้งอย่างเงี้ยแหละ ยิงปลาสลิดเล่นนะ ปลาสลิดปลาสลิด ลงไปก่อนลงไปก่อน เดี๋ยวดูจอตัวโตๆหน่อย <laughs> รู้โดดหรือเปล่า <laughs> มันจิบน้ำเร็วมากแล้วมันก็ลงไปก่อน <laughs> ไม่โดน ปลาสลิดปลาสลิด เฮ้ยโดนเว้ยปลาเข้าไปพัน โดนเที่ยวนี่เพราะว่ายิงไปตรงโน้นนะเมื่อกี้ลูกดอกมาตรงนี้โดนโอ้โหแต่ปลาไปพันซะแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห พาเข้าไปพันอะไรวะเนี่ยโดนเสร็จเราสลิดโอ้โหสลิดตัวดีนะ นี่ครับ นี่โอ้โห เฮ้ยสลิดหรือปลาหมอวะเนี่ย เฮ้ยปลาสลิดเว้ย นี่ครับ เนี่ยตัวดีนี่ เรียบร้อย ตายหายเก่ง ไฮลิดไฮลิด เฮ้ยตัวนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่วะ เรียบร้อยตายหายท้องไฮลิดไฮลิด ไฮลิดหายท้อง นี่ครับไฮลิดหายท้อง ตัวใหญ่อยู่ หลุดไปแล้วมึง หลุดหรือยังอยู่ปะ ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยจะหลุดแล้ว ไทยสวยไว้สลิดไทยสวยนี่ นี่แน่ไฮลิดไฮลิด นี่ครับไทยสวยอยู่ฮะ เรียบร้อยเห็นแล้วแถเอานู่นนะขาวๆขึ้นบนนะ ปลาสลิด ไม่รู้จะได้ตัวมาหรือเปล่านะแต่ว่าเห็นโดนนี่ไงขาวๆนี่ สลิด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 อึ๊บ ใสสวย นี่ครับใสสวยครับสลิดใสสวย ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ครับผลงานของเรานะฮะ นี่ผลงานของผมก็จะมีปลากระสงนะครับ ตัวอ้วนตับเลย <laughs> ตัวอ้วนมากนะปลากระสง แล้วก็จะมีปลา อะไรวะเนี่ย ปลาอะไรวะเขาเรียก ปลาสลิด ปลาสลิด 4ตัวนะครับ ส่วนไอ้นี่ปลาหมอนะ ปลาหมอแฟนก็ตกมานะ <laughs> ปลาหมอก็ตัวโตอยู่นะเนี่ย <laughs> โอเคครับผม นี่ฮะ ผลงานของเราวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พอได้กินแล้วครับวันนี้คนสองเลสวัสดีครับ